อืม เลือกไม่ถูกเลยจะกัดตรงไหนก่อนดีฮะทุกคน
โอ้จุยซี่มาก ถ้าใครที่มากินร้านนี้นะฮะ แล้วสั่ง Fake Shack รับฟรีไปเลย
ได้แก้วนี้ไปเลยนะฮะหนึ่งแก้วอร่อยมากฮะ
อร่อยมาก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Eatguide นะครับผมวันนี้นัทกำลังจะไปกินร้านเบอร์เกอร์ที่ชื่อว่า Shake Shack นะครับผมเป็นร้านเบอร์เกอร์ที่ดังมากๆนะฮะแล้วคิวแบบยาวมากนะเคยไปกินที่ดูไบเคยไปกินที่เกาหลี เคยไปกินที่ที่ไหนอีกอะ คือจำไม่ได้จริงๆอ่ะจะบอกว่าร้านชื่อ Shake Shack ก็ไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือเหมือนกับร้านเขาอ่ะเอาสไตล์ของเบอร์เกอร์
อ่า
Shake Shack เนี่ยมาทำในรูปแบบของตัวเองเรียกว่า Fake Shack ก็เหมือนแบบ
อ่า
fake fake อะอย่างมึงอะ
อ่า อ่า
ฮะร้านนี้จริงๆแล้วเจ้าของร้านชื่อว่าเชฟไทกิอยากเล่าเท้าความเกี่ยวกับเชฟนิดนึง คือร้านแรกที่เขาเปิดอะชื่อว่า homeburg ซึ่งร้าน homeburg เนี้ยเมื่อก่อนเขาเปิดเป็นการ test เบอร์เกอร์เขาเขาไม่รู้ว่าเออเบอร์เกอร์เขาทำออกมาแล้วอะมันจะดีไหมขั้นตอนการทำแบบไหนแล้วมันจะ work แม้กระทั่งแบบแผ่นเบอร์เกอร์เขาจะมีไอ้ที่เอาไปกดทับ เมื่อก่อนอ่ะเขาใช้เป็นเหยือกน้ำนะแล้วก็ใส่น้ำลงไปแล้วแล้วเขาก็ชั่งว่าเบอร์เกอร์เขาหนักเท่าไหร่
อ๋อ
สมมุติเบอร์เกอร์เขาหนัก หนึ่งพัน กรัมอ่ะรสชาติเป็นยังไงเบอร์เกอร์หนัก
อ่า
หนึ่งพันห้าร้อย กรัมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออเขาถึงแบบนั้นเลยนะ คือเขาแบบทำ test run แบบเยอะมากๆโอเคอันนี้ถึงร้านแล้วนะครับร้านชื่อยังชื่อเหมือนเดิมไหมฮะ
ใช่ Bun Meat and Cheese ค่ะ
อ๋อเหมือนมันหายไปช่วงหนึ่งใช่ไหมพี่
จริงๆ เรามีเปิดที่ The Common ศาลาแดง เราเปิดตั้งแต่ก่อนโควิดหนึ่งเดือน พอเปิดปุ๊บโควิดรอบแรกมาเลย แล้วเสร็จแล้วเราก็เปิดสาขานี้ปุ๊บเหมือนกันเลยค่ะหนึ่งอาทิตย์แล้วก็โควิดก็มาเลย
แล้วก็เห็นว่าตอนนี้มันมีแคมเปญพิเศษอะไรนะมันเรียกว่า
เพจ
All Around World ใช่ไหมฮะ
ใช่ก็คือเป็น
คืออะไรนะครับ
Bun Meat and Cheese ค่ะ World Tour คำว่า World Tour หมายความว่ามันเกิดมาจากว่าตอนเรานั่งกับไทกิที่เป็นเชฟเราอะนะคะ แล้วบอกว่าเอ้ยคิดถึงเบอร์เกอร์ต่างประเทศจังเลยที่เราเคยแบบได้มีโอกาสเวลาเราไปต่างประเทศเราก็จะไป test อาหารต่างชาติใช่ไหมคะในเมื่อตอนนี้เราไปไม่ได้เราทำกินกันเองไหมปรากฏว่ามัน work เราก็เลยเฮ้ยทำไมเราทำแล้วเราชอบทำไมเราไม่ให้ทุกคนอะในเมืองไทยอะได้ลองชิมในเมื่อทุกคนก็ไปไม่ได้เหมือนเรา
อืม อ่า ใช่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 
งั้นเรายกทุกอย่างมาทำที่นี่เลย
อ๋อ
แล้วก็เราเลือกแคมเปญตัวแรกของเราคือร้าน Shake Shack จากความทรงจำของเราว่าเราไปกินแล้วเราจำได้ว่าของของเขาเป็นยังไงเป็น
ไหนเนาะ
inspiration แล้วเราก็เอาทุกอย่างค่ะกลับมาคิดทำสูตรใหม่เช่นขนมปังต้องเป็น
อ๋อ
potato bun
อ่า
เนื้อต้องเป็น Angus ยู เอส
อ่า
อ่าชีสต้องเป็น American cheese แล้วก็ใส่ผักกับมะเขือเทศ
อ่า อ่าดีครับ
ไทกีมาแล้ว
โอ้สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับผมรีบบึ่งมาเลยขออภัยครับมาช้านิดหนึ่ง
ครับสวัสดีครับ ไม่เป็นไรเลยครับ
ไม่เป็นไรครับ
รอได้รอเป็นวันก็รอได้เพื่อได้กินเบอร์เกอร์
โอเคครับโอเค
Shake Shack นะคะ วันนี้ที่เราทำก็คือจะมีสองแบบก็คือเป็น patty เดียวกับ double patty
ต่างกันยังไงอะ
ก็ double มีสองชิ้น
ก็คือมีเนื้อใช่มี
งั้นบอลเอาสองไปแล้วกันเดี๋ยวผมเอาหนึ่ง
ได้เลย
ได้หมดเสียสละให้ คนจะได้รู้ว่าชั้นหนึ่งมันเป็นยังไง
โอเค
สองชั้นมันเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดชั้นรักจะเป็นแบบนี้
ได้ <laughs>
มีมีตัวไหนแนะนำอีกไหมครับ
Homeburg
นอกจาก
ลองเป็นเท
Prototype
kettle corn cheese sauce ด้วยไหมคะ แบบทานคู่กับอ่าเบอร์เกอร์
อ๋อ
จะได้เหมือนมีของทอดนิด
เอ้ย
ได
น่ากินมา
นึง
้ได้
ก เอาเอาเอา อันนี้ก็น่ากินน่ะ
อ้าวน่ากินไปหมด น่ากินหมดเลย อันนี้ก็น่า
อันไหนไหนไหน
มี lemon syrup ด้วย crispy bacon
เอาไหม
Signature Homeburg
อันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อันนี้สักมา
จัดไป
คือตัวนี้จะขายตั้งแต่เปิด pop-up เลยนะครับสมัยตอนที่อยู่
อืม
เจ็ดสิบสอง Courtyard ครับแต่ว่าตัวนี้เรามีเวอร์ชัน
ได้
Junior แล้ว ก็คือสำหรับลูกค้าที่รู้สึกว่าไซส์ไซส์ปกติใหญ่เกินไปนะครับอันนี้ก็จะ
อ๋อเป็น junior beef
เล็กลงมานิดนึงทานง่ายขึ้น ไซส์ใกล้เคียงกับตัว Shack ครับ
ตัวนี้ก็คือ base ขนมปังกับไอตัว Shake Shack เหมือนกันป่ะครับ
ไม่เหมือนครับใช่ตัวนี้ก็เป็น
ไม่เหมือนกันเลยเนาะ
Japanese milk bun ของร้านครับ
อันเนี้ยมันเป็น World Tour แอบบอกได้ไหมครับ อันหน้าเป็นอะไร
ได้ครับ จริงๆยังยังอยู่อเมริกาอยู่ แต่ว่าอยู่คนละฝั่งแล้วกัน
อเมริกา Five Guys เหรอ
สามพยางค์
อันนี้รู้แล้ว
ยาก
ไม่ยากเลยครับถ้าถ้าถ้ารู้จัก
แอบถามมาแล้วเมื่อกี้
Five Guys ต้องรู้จักอีกแบรนด์หนึ่ง
เขาบอก
เฉลยเลยดีกว่าครับ
เป็น In and Out ครับ
อ๋อ
In and Out
อะไรนะ In and out อ่า
อ๋ออันนี้ไม่เคยกิน
อ่าแต่ต้องลองทานครับ
ต้องมาลองนะครับ
ใช่
เอาขนมปังมาให้ดู อันนี้เป็นขนมปังที่ร้าน อันนี้เป็น potato bun คือถ้ามองภายนอกอ่ะ
อ๋อ
มันอาจจะดูแบบไม่ต่างกันเท่าไหร่ด้วยสีของขนมปัง
ครับ
แต่ว่าถ้าผ่าเข้าไปความนุ่มความอะไรของของขนมปังอ่ะจะเห็น เดี๋ยวเราผ่าให้ดูเลย
อัน อันอันอันนี้มันจะมีความเหลืองกว่าใช่ไหม
ใช่
ดู soft กว่านิดนึงมั้ยผมว่า
ใช่อันเนี้ยแม้แต่สีอะไทกิเขาก็พยายามไปดูว่าแล้วทำยังไงให้สีอะมันเป็นแบบคล้ายๆต้นฉบับที่เราอยากจะเป็น inspiration ของมา
อืม
อันเนี้ยเดี๋ยวไปลองแอบถามไทกิว่าทำยังไง
ก็จริงๆ ตัวต้นฉบับเขาใส่
นะ
ขมิ้น คือเหมือนจะเป็นสีที่ให้ signature color ของเขา ก็คือจริงๆ
อ๋อ
ตัวสูตรเขาอะเราแกะจากการดูกิโลแคลอรี่ต่อหนึ่งขนมปังนะครับ แล้วก็คือมีสัดส่วนไขมันคาร์โบไฮเดรตแล้วก็โปรตีนเท่าไหร่ แล้วก็คิดกลับไปเป็นเปอร์เซ็นต์ ในเว็บไซต์เขามี ingredient list อยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้บอก
อ๋อมีบอกอยู่
ratio เฉยๆ
อ่า
เราก็แค่ลองเล่นดู แล้วก็รู้สึกว่าให้มันใกล้เคียงกับความรู้สึกที่เราเคยทาน
อ่า อยากลองและหิวมาก
ผ่าให้ดู
โอเคครับ
ๆได้ครับ
ว่าต่างกันยังไงด้วย
ได้เลย
คือจริงๆ แล้วตัวของ Shack เนี่ยเขาจะผ่าไม่สุดเป็น signature ของเขาคือเขาคิดมาแล้วว่าเปิดเหมือนเป็นเปลือกหอยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใส่ไส้เข้าไปใส่ผักใส่ซอสแล้วปิดปุ๊บเวลาทานทุกอย่างจะไม่ปลิ้นออกจากทางข้างหลัง
อ๋อ อืม สังเกตได้เลยว่าอันเนี้ยสีมันจะขมิ้นนะอันนี้ก็จะเป็นขาวๆ
อ่า ขาวๆปกติครับ
texture มันก็จะแบบมีต่างกันด้วยไหมครับ
ใช่ตัวนี้จะฟูโปร่งกว่าโพรงอากาศจะค่อนข้างกว้าง
โปร่ง เนอะ
อันนี้ก็จะค่อนข้างละเอียดกว่า
อ๋อ ขั้นตอนแรกต้องทำอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวเราจะปิ้งขนมปังก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้เดี๋ยวออเดอร์เราเนี่ยจะมีทั้งตัว Homeburg Signature แล้วก็ตัว Shack
ครับ
แต่ว่า Shack เนี่ยจะใช้เวลาทำที่สั้นกว่า
ครับ
เราก็เลยจะเริ่มทำตัว Signature ของร้านก่อนนะครับอันนี้จะเป็น beef fat นะครับ ที่ร้านจะใช้เป็น beef fat แทนเนยโอเคคือกระทะเราก็จะมีพวกถ้วยน้ำตรงเนี้ยช่วย steam เพราะว่ากระทะตรงนี้มันร้อนใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จะทำให้น้ำเนี้ยเดือดเป็นไอ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้ ไอน้ำไปไหนไม่ได้ ก็จะทำให้ช่วงนี้นุ่มนะครับ ในขณะเดียวกันด้านที่แนบกับกระทะก็จะกรอบนะครับ นี่จะกดให้มันแบนๆนิดหนึ่งเราจะย่างตรงขอบเพราะว่าขอบรอบนอกจะร้อนน้อยกว่า สังเกตเราจะเอาฝั่งที่เป็นไขมันออกโดนความร้อนเยอะกว่า ตรงนี้เนื้อแดงก็จะให้โดนความร้อนน้อยที่สุดไม่งั้นมันอันนี้ของตัวเมนู
อืม
Homeburg Prototype นะครับ ก็คือเราจะซ่อนแตงกวาดองไว้ใต้ชีสกับเนื้อ อันนี้จะเป็นไซส์ปกติของตัว Homeburg Regular ครับปึ๊บ
แล้วอย่างเนื้อก่อนที่จะมาทำเนี่ยครับ มันต้องเตรียมอะไรไหมครับ
ตัวนี้คือบดแล้วก็ปั้นใส่พิมพ์อ่าสิบเซนครับ
อืม ก็คือปั้นสดวันต่อวันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
มาประเดิมทัวร์ที่ Fake Shack ก่อนดีกว่า เป็นไง
หอมมากเลยอะต้องการแล้วตอนนี้ร่างกายต้องการมาก
หอม เออ คืออันเนี้ยเหมือนกับที่ต่างประเทศเลย เหมือน Shake Shack เลย
อืม
เริ่มกินเลยดีกว่า อืม
อืม ชอบตัวขนมปังเขามากเลยอะมันนุ่มมากเลยเนาะแล้วก็หอมมาก
อืม รู้สึกว่าตัวตัวเนื้อมันเค็มไปนิดนึง ส่วนตัวนะคิดว่ามันเค็มไป แต่ว่าโดยรวมอะชอบความหอมของเนื้อ
อืมแล้วมันมีความกรอบๆอยู่รอบๆตัวเนื้อตลอด
อืม ใช่
อืม
ดูไม่ค่อยพูดกันเลยนะวันเนี้ย
happy อยู่
อืมแต่รสชาติโดยรวมถือว่าโอเคเลย แต่ว่าชอบที่แบบเขาใช้เนื้อสดๆอ่ะไม่ได้ frozen
อืม อืม อย่างเดียววันนี้ ไปตัวนี้ต่อฮะ Cheesy Tater Tot นะฮะ
อ่า
มา น่าจะฟินอ่ะ
มันแบบกรอบๆ มีกรุบๆของเบคอน
อืม
คือเหมือน hash brown จุ่มชีสแล้วมีเบคอน
อืม ใช่ให้อันนี้หยุดกินไม่ได้เหมือนกันนะ มันได้เรื่อยๆอ่ะ
เหมือนแบบเวลาดูหนังป๊อปคอร์นอันนี้ก็จะแบบเหมือนคล้ายๆกันอ่ะหยุดกินไม่ได้
อืม ใช่
ต้องหมดอ่ะ
เรากลับมาตัวนี้ไหมโอ้
signature ของร้าน อันเนี้ยนะแต่เคยกินแล้วเนาะบอลยังไม่เคยกิน
อืม อืม ดูดิ
เบคอนเป็นชิ้นๆเลยดูดิข้างใน
ดูเบคอนดิคน ว้าว เลือกไม่ถูกเลยจะกัดตรงไหนก่อนดีฮะทุกคน
โอ้จุยซี่มาก อืม ไง
เนื้อเนี้ยไม่แพ้ ไม่แพ้เนื้อนั้นเลย
นี่เนื้อนี่เนื้อไทยนะขนาดเป็นเนื้อไทย
อืม ไม่แพ้เลยอ่ะ
รสชาติอันเนี้ยมันครบกว่ามีความ spicy
อืม
มีผักดองมาตัดเลี่ยน
ใช่
มีชีสมาเพิ่มความกลมกล่อมแล้วเบคอนเป็นเป็นชิ้น
ได้ครบเลย
ให้ครบ
อืม
นี่อันนี้อร่อยแบบอร่อยมาก
ที่บอกอืม อืม รู้สึกอันเนี้ยดูจากสีชีสแล้วก็ความรู้สึกรสชาติอะชีสน่าจะคนละแบบกัน
อืม
ใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ ใช่ใช่ถ้าเป็นตัว signature จะเป็นอ่าชีสของไทยเองนะครับ เป็นกูด้ากับมอสซาเรลล่าที่เรา
อ่า
blend เองผสมกัน
ครับ
ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอเมริกันชีสครับ
อืม
อ๋อเ
อเมริกันเนี่ย
ใช่ครับใช่
พราะผมรู้สึกว่ากินอันเนี้ยมันจะแบบมีความเค็มๆมากกว่า
ใช่ใช่ใช่ครับ จะค่อนข้างแบบอเมริกันค่อนข้างชัดเจนเลย
อืม
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยจะหมดอีกแล้ว คนนี้เป็นคนที่แบบกินเร็วมากนะฮะ สมมติว่าอะไรที่มันแบบฟินเขาจะกินเร็วมาก
อะไรที่มันอร่อยก็จะกินเร็ว คืออยากช่วยอย่างหนึ่งคือเนี่ยเห็นไหมผักดองมันจะช่วยตัดเลี่ยนเนาะ
อืม
แล้วเหมือนมันมีความเผ็ดๆนิดนึงด้วยครับเผ็ดจากอะไรครับ
ครับเรามีเรามีเป็นพริกป่นนิดนึง แล้วก็ตัว
อืม
mustard seed ตอนดอง
อ่า
ให้ให้รสซ่าๆขึ้นเป็นเล็กน้อย
มันก็เลยครบรส
ใช่
ใช่ ตัวสุดท้ายไหม
Spicy Wing
ตัวนี้คือตัวเครื่องเทศจะเป็นแบบเม็กซิกันนะครับ แต่ตัวซอสจะออกไปทางเกาหลีนิดนึงก็จะค่อนข้างผสมผสานรสชาติจัดจ้านดีครับ
โอ้ย
ไก่แบบฉ่ำแล้วก็ซอสคือดี
อืม เข้าเนื้อ
ข้าวเนื้อ
อืม นี่ทุกคน พี่เขาบอกว่าให้กินแบบนี้
ผมเอาแครอทมาฝาก
อยากให้คุณเลือกดู ดี
ซอสไม่มีความแบบอย่างที่เชฟเขาบอกเลย spicy บวกกับ Korean เบาๆนะฮะ
แต่วันนี้มันไม่มีเหงื่อ
อร่อยอ่ะอันเนี้ย รูดหมดทั้งคำ อร่อยมากครับ อันนี้จะขายถึงเมื่อไหร่อะครับผม
อันนี้จริงๆตั้งใจว่าจะขายถึงประมาณวันที่ สิบห้า แต่ว่าขอดู feedback ลูกค้าก่อนนะครับ ถ้าโอเคเราอาจจะขยายให้
ถ้าเกิดคนดูว่าบอกว่ามาจาก eatguide
ไม่ได้อะไรฮะ
ถ้าใครที่มากินร้านนี้นะฮะแล้วสั่ง Fake Shack รับฟรีไปเลยชามะนาวแก้วนี้นะครับมีแต่น้ำแข็งไม่มีน้ำนะฮะ
เฮ้ยได้เหรอ ไม่ได้ นี่ได้แก้วนี้ไปเลยนะฮะหนึ่งแก้วอร่อยมากฮะ
เอออร่อยมาก ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กดสั่นกระดิ่งพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Bun Meat and Cheese World Tour ด้วยนะฮะที่ทัวร์เบอร์เกอร์รอบโลกบ๊ายบาย
ไม่ต้องแปลกใจนะฮะทำไมคลิปนี้พูดไม่เยอะฮะเราเป็นตัวประกอบฮะเราโดนชวนมาตอนเช้าแบบอยู่ดีมามาไหมมาโอเคได้ก็กินกินกินแค่นี้ฮะมีความสุขแล้วจบฮะบ๊ายบาย